ดูดิ เนี่ย เออ double เวอร์ มาเกมมา กระโดดเด้ง กระโดดเด้งฟาดปัวฟาดปัว ปัวปัวเฮ้ยมัน เฮ้ย มันโดน buff เหรอดูดิ มันฟาดเร็วมากเลยอะ ปกติมันไม่เร็วขนาดนี้ไม่ใช่เหรอแก เอาไปแกสังกะสี โอ้เอา
โอ้
อะไรอะทำไมฉันหิวไม่ทันแก แกสังกะสี เอ้าทำไมฉันจ่าย อ๋ออีนี้มันฆ่าเราเก จะจำไหมเออเลิศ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 นั่นแหละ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  ดูดิ เนี่ย เฮ้ยมันบัฟใหม่เหรอเกดูดิมันตีเร็วมากอะ แป๊บนึงเจฉันฮิวก่อนเอา วายเกวาย กูจะไปยังไงวะ เดี๋ยวฉันฮิวข้างบนใกล้เก เอามันเอามันเอามัน
โอ้ ไม่ไหวจริงๆคนเดียวไม่ไหว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันยืนไหวฉันไหวเกฉันไหว ฉันปัว
ไม่แบบคิวคนเดียวไม่ไหวหรอก
จริงจริง อ๋อแกฆ่ามันฆ่ามันแกฆ่ามัน อุ้ยแกทำไมฉันตีแบบ ไม่เหมือนเก่าเลยวะทำไมฉันตีไม่ได้อ่ะ ฮะ
ที่พี่ตีคือกดทีละครั้งเปล่าที่มันแบบฟาดมาแบบ
โอ๊ยโอ๊ย
ที่กดค้างเปล่าเลยซ้ายขวาเนี่ย
ดูดิ คือแบบกดรัวๆต้องกดค้างเหรอ
ค้างมันจะตีเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาแต่กดทีละครั้งมันจะฟาดทีเดียวเลย
เออเออเออดีว่ะเออกดค้างกดค้างแกกดค้าง เออเลิศเลิศเลิศมาก เลิศมาก I love my teammate ปัวปัวปัวฟาดกะหรี่ฟาดกะหรี่ เลิศมากแกเลิศมาก เอาไปแกสังกะสี ฟาดกะหรี่ฟาดกะหรี่ <laughs> โอ้โอเคแกจะตาย ปัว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 ฟาดฟาด ทำไม เออเลิศมากเดี๋ยว
โอ้ยเกือบโดน
คลิปตุ๊กตาเหรอ
เกือบโดนพาละ
นี่เนี่ยเอ้า อีฟาร่าร้านกูอีเลว เดี๋ยวฉันขี่รถเองแก อีพวกนั้นก็ห่วงข้ากันเหลือเกิน เออตาย เออเออ
อะไรมาเนี่ย
อะไรอะ
อันตีอันตีในบ้าน
อันติ
ซาร่า
อ่ะ
บ้าเปล่า
อยากให้อัดเต็มเต็มอะไรกันจะอัดตัวเองเอง จัดเต็มจะอัดตัวเองเอง วายวายวาย
มึงอันตีกูคนเดียวเลยเหรอขอร้อง
เออดีแล้ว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 
แพ้ก็อันตีแล้ว
ดีมาก ตอนนี้แหละมึงแทงกูจะไม่มีวันเกิดเลย มาเกมมา โอ้โหนี่ก็โล่หรือกระดาษเลยอีดอก อยากได้โล่แบบไลฮาร์ดอะอยากจุบพ่ออยากจุบอันนี้มา ที่จุบเบเบที่จุบตาลาลา เอ้าไอ้นี่มันใช้อันติเหรอไม่ใช่เหรอพาร์น่ะไม่ใช่
ยัง
มันใช้พร้อมกับอันนี้ไม่ใช่เหรอโอเค เออเลิศเลิศปัวปัว กว่า เลิศมาก อืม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 
เฮ้ยตายเนี่ย โดนพาไล่ตีบ
เอาเหรอ
เออ
มามามา อะไรอย่างงงมาก
แม่ง หมึกหมดมันไล่ถีบเลย
เลิศมาก
เกือบแล้วเอ้ยตัวได้เสียงตัวเจอ
แล้วฉัน
ได้เสียงตัว
อุ้ยเธอเออเลิศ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 อีโซเจอร์อุ้ยโดก
ฟัง
มาหน่อย
ฟังดีเอาอย่าชุบละ
เออชุบเลย
ดันดัน
อุ้ยกิกกี้มานะกิกกี้
เชื่อเพื่อนก่อน
มีกิกกี้นะ เอ้า โอ้โหกัดยูใส่กูคนเดียวเลยเหรอ เกินไปป้าแก <laughs> มันกัดยูใส่กูคนเดียวเลยอ่ะไอ้พวกนี้ แปลว่าหมั่นไส้ใครหมั่นไส้จริง ยอมเสียอันติเพื่อคนคนเดียว สวัสดีแก เออเออเออไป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  เลิศมาก เออเอาเว้ยเกมมันจะตายแล้วเลิศมาก มึงชุบผิดคนแล้วจ้ะมึงชุบอี76มาทำไม เว้ยเกมมันดันมาแล้วอะ เออดันกลับดันมันกลับ
ไม่ดีนะ
เออดีดีดี โอ้เดี๋ยวอันนี้ก็จะตายลูก โอ้
โอ้โห โอ้ตัวหมุนเลย
วายวายวาย โอ้ย อีห่าโดนอะไรช็อตไอ้แกฉันตายเลย เว้ยแก แล้วก็โดดลงไปเลยปะ ดึงมาดึงมา สวยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวนี้ได้อันเตียนะ เข้ามาเกมมา แล้วใช้อันตีตอนไหนดีวะ
เหมือนกัน
โอ้โอเคแก อันตีฉันหมดเลย เลิศมาก เชเชกิ๊กกี้ เลิศแกเลิศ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  เออ อ๋อตอนปั่นน้ำแข็งใส่ เออฉากนี้ก็คือเกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลย ปัว มาเกมมาตาสุดท้าย โอ้โมนิสกรยิงมันยิงมัน
เอาวะ
จะได้สู้เสือฉันก็สู้เสือ อ๋อเดี๋ยวแกฉันลืมปิดคลิปป่าวะ